สวัสดีครับ พบกันที่มิ่งขวัญมิวสิคแอนด์สปอร์ตอีกครั้งนะครับ มาดูเคสการซ่อม ฝาหลังกีตาร์นะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ประเภท ไฟเบอร์นะครับ กีตาร์มาตินตัวนี้นะครับ ฝาหลังจะเป็น วัสดุชนิดคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ มีความคงทนแข็งแรงครับ แต่ว่าถ้าเกิดทำหล่นแล้วนี่ก็มี การแตกได้เหมือนกันนะครับ มาดูว่าขั้นตอนในการซ่อมนะครับ จะใช้วิธี ในการซ่อมอย่างไรนะครับ ตัวนี้ผมแบ่ง ขั้นตอนในการซ่อมเป็น2 part นะครับ ก็คือซ่อมฝาหลังที่หลุดออกนะครับ ในส่วนที่ 1 แล้วก็ ซ่อมฝาหลังที่แตก พร้อมทำสีนะครับ ในส่วนที่2นะครับ การทำสีก็จะเป็นประเภทการแต้มสีนะครับ มาดูกันนะครับว่าขั้นตอนในการ ซ่อมทำอย่างไรนะครับ ตัวนี้ ลักษณะของการแตกนะครับ จะอยู่ตรงที่มุมของ body กีตาร์ด้านหลังอย่างนี้นะครับ ลูกค้าติดเทปเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้วัสดุหลุดนะครับ เราก็จะสามารถทำงานได้เนียบครับแบบนี้นะครับ แง้มๆดูแล้วไม่หลุดออกจากกันนะครับ ในตำแหน่งมุมแบบนี้นะครับ เขาจะมี จุดยึดนะครับ เรียกว่ากระดูกงูนะครับ นะเป็นจุดยึดระหว่างด้านข้างของกีตาร์แล้วก็ด้านหลังของกีตาร์นะครับ เราจะทำการซ่อมในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับว่าขั้นตอน ในการซ่อมของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ไม้บางๆนะครับ เพื่อที่จะทำการแง้ม ให้ชิ้นงานเนี่ย มีช่องมากพอที่จะอัดกาวเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามเช็คดู ในตำแหน่งที่แตกด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นงานที่2นะครับในการทำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจากการ อัดกาวนะครับ เราจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะกรอภาพให้ไวขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรครับผม ก็เป็นการเกลี่ยกาว ให้ ทั่ว ทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือพยายามไม่ให้เยิ้มเข้าไปด้านในนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่ามือจะล้วงเข้าไปข้างใน ในช่องซาวโฮ แล้วก็ให้ไปถึงในจุดที่มันแตกนี่จะค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านในเนี่ยต้อง เกลี่ยกาวให้พอดีที่สุดเลยนะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยสามารถเช็ดได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นแคมนะครับ ตัวแคม ตัวนี้ก็จะยึดทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็ให้เพียงพอสำหรับพื้นที่ ในการ บีบนะครับ แล้วสังเกตดูว่าถ้าเกิดเราบีบ ได้ที่นะครับ กาว ก็จะทะลักออกมาลักษณะแบบนี้ ตัวนี้เราปล่อยเลยครับ เราปล่อยเอาไว้เลย เพราะว่ากาวลาเท็กซ์เนี่ยยังไงก็สามารถที่จะเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะคุณสมบัติของเขาก็คือมีความยืดหยุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ทิ้งเอาไว้ 48 ชั่วโมงครับ โดยประมาณก็ 2 วันครับผม เพื่อที่จะให้กาวแห้งสนิทนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำงาน ในขั้นตอนต่อไป นะครับ เดี๋ยวให้ดูจุดต่างๆนะครับ ที่ทำการยึดนะครับ ดูโดยรอบครับผม ครับ เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ครับ โอเคครับ ผ่านไป 48 ชั่วโมงครับ ทำการถอดแคมออกนะครับ ดูผลงานนะครับในการ ประกบชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวดูชิ้นงานนะครับ ชิดสนิทดีครับ โอเค แล้วก็เคลียร์กาวออกให้หมดนะครับ มาดูงานที่2นะครับ งานที่2ก็คือเป็นขั้นตอนในการ เคลียร์กาว แล้วก็ จะทำการ ซ่อมรอยแตกนะครับ ในจุดนี้นะครับ จะมีรอยแตกบิ่นเป็นเสี้ยวพระจันทร์อย่างนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับ ต้องทำการอัดกาวนะครับ กาวที่ใช้จะเป็นกาว UV นะครับ ตัวนี้เผื่อ ท่านใดที่จะทำการ ซ่อมนะครับ แล้วก็มาดูข้อมูลนะครับ จะได้เข้าใจได้ อย่างครบถ้วนนะครับ เบื้องต้นก็คือเราจะต้อง ใช้ เทป มาแปะเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ กาวเนี่ย มันอยู่เฉพาะจุด ขั้นตอนนี้จะคล้ายๆกับวิธีการซ่อมกระจกรถยนต์นะครับ เพราะวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ไม่ใช่ไม้แล้วนะครับ กีตาร์ตัวนี้ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แข็งมากครับ เอาเล็บขูดเอาวัสดุที่ไม่คมมากนี่ขูดนี่แทบไม่เป็นรอยเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับก็ทำการ เจาะรูนะครับ เซาะ ตำแหน่งที่ จะอัดกาวเข้าไปนะครับ เพราะตัวกาว UV เนี่ยจะสามารถวิ่งเข้าไปในตามร่องของเขาได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักมือของเราด้วย ที่จะหยอดกาวไม่ให้ตัวกาวเนี่ยเยิ้มทะลุเข้าไป ด้านในโปร่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาว UV นะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะหยอดกาวอยู่หลายรอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลในการซ่อม ตัวนี้ผมจะกรอภาพอย่างไวนะครับ ตัวนี้ผมเกลี่ย กาวส่วนเกินออกนะครับ แล้วก็ เซาะ แล้วก็อัดกาวอีกนะครับ ว่าวัสดุที่ จะหลดกันสนิทเนี่ย มันจะเป็น รอยต่อที่ชิดกันมาก กาวมันไม่สามารถที่จะ ทะลุเข้าไปในตำแหน่ง รอยต่อได้ทั้งหมดนะครับ จึงต้องทำการ เสาะเพื่อให้กาวมันเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ขั้นตอนไหนไม่สำคัญมากผมก็จะกรอภาพให้ไวขึ้นเนาะ จะได้ ดูใน ส่วนที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ ยิงแสง UV นะครับ ให้กาวมัน แข็งนะครับ ตัวนี้ขั้นตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการเพ้นลายครับผม ในงานเคสนี้นะครับ เป็นงานการแต้มสีนะครับ แต้มสีวัสดุชิ้นงานนะครับ ให้มีความกลมกลืนนะครับ ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ มีความเงามันนะครับ ถ้าเกิดเราพ่นสีหรือว่า ทำการทำสี ลักษณะการทำสีแบบ การพ่นเนี่ยสีมันลอกล่อนได้ง่ายนะครับ มันจะต้องขัดนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ กีตาร์ของลูกค้านะครับ มี ริ้วรอยไปมากกว่านี้นะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีนี้ครับ เป็นการแต้มสีเอานะครับ นะวัสดุ ที่ไม่ได้ มีความเสียหาย มันก็ยัง มีลักษณะเป็นสีเดิมของเขาอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแต้มสีนะครับ หลังจากแต้มสีก็ทำการ ขัด ทำความสะอาด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นประเภท UV นะครับ เพื่อที่จะให้สี แห้งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ในการซ่อมจุดที่เป็นรอยแตกร้าว ลักษณะของ วัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็จะใช้วิธีการซ่อมลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ชิ้นงานที่สำเร็จแล้วทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยครับผม ทำการ เช็ดทำความสะอาดนะครับ วัสดุ ครับ เดี๋ยวดูโดยรอบนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ เข้าไปดูใกล้ๆไม่สังเกตจริงๆก็ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำการเพ้นท์ ให้กลมกลืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือด้านในเนี่ยถ้าเกิดเรา กะปริมาณกาวได้ดีนะครับ กาวก็จะไม่เยิ้มนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะครับ ทั้งกาวลาเท็กซ์แล้วก็กาว UV นะครับอยู่ในการ control ที่ดีนะครับ สำหรับการซ่อมกีตาร์ ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะใช้เวลาหลายวันนะครับเพราะว่าเป็นการซ่อมหลายจุดนั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังหาข้อมูลในการซ่อมด้วยตัวเองนะครับหรือถ้าเกิดอุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับสามารถส่งมาให้ ทางเราจัดการให้ได้ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ